ครับวันนี้ก็มา คำนวณฮานอยนะครับ วันที่ 16 วันนี้เป็นวันครูนะครับ 16 มกราคม 64 คือแนวทางนะครับ แนวทางของอาจารย์นะครับ อาจารย์อุทัยนะครับคำนวณ เงินล้านนะครับ มานะครับ วันนี้ผมคาดว่า จะมี 8 นะครับ 8 1 2 9 7 นะครับ ให้ 6 ตัวนะครับ 6 ตัว ใส่ 5 นะครับ วันนี้เด่นเด่นก็คือ เด่นเด่นนะครับ เด่นเด่นวันนี้นะครับ เด่นเด่นวันเด่นวันนี้ เด่นวันนี้ ให้ 8 นะครับ วิ่งรูดได้นะครับ วิ่งรูด 8 ลอง 2 นะครับ ลอง วิ่งรูดนะครับ วิ่งรูด วิ่งรูดครับ เจาะนะครับ เจาะเจาะเจาะผมให้เจาะนะครับ เจาะนะครับ ลายมืออาจารย์จะไม่สวยนะครับ แต่ว่า ดูเอานะครับ <laughs> วันนี้เจาะเจาะนะครับ เจาะให้ 8 ให้ 8 1 จากนี้นะครับ จากตารางนะครับ 8 1 8 5แล้วก็ 8 7ครับ แล้วก็ 8 9 นะครับ ลองก็มา 2 1 2 5 นะครับ 2 7แล้วก็ 28 นะครับ 29 นี่นะครับ ให้เน้นๆนะครับ 81 นะครับ 85 25 27 28 นะครับ ให้เน้น 5 5 5 กลุ่มนะครับ นี่นะครับ รับรองวันนี้ชัวร์ครับ รวยปังๆครับ ดูดีๆนะครับ ดูดูดู เดี๋ยว อาจารย์จะ เน้นให้ครับ เน้นให้เน้นให้ เน้นให้ครับ นี่ เด่น เน้น 2กับเน้น 8นะครับ วันนี้นะครับ เน้น 2เน้น 8 วงนี่คือเน้นนะครับ เน้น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  เน้นเน้นเน้น นี่นะครับ รวย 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 รวยนะครับ ดูดีๆ นะครับ ดู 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 นี่นะครับ แนวทางนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอติดตาม กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์หน่อยนะครับ กดถูกใจด้วย เพื่อติดตามเป็นแนวทางให้กำลังใจต่ออาจารย์นะครับ แค่นี้นะครับผม